สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยจะมา พอดีครูโยเดินมาที่สวนนะเห็นขนุนสำปะลอต้นเนี้ย เขาร่วงมาอยู่สองลูก นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ร่วงมาโคนต้นเลย ขนุนสำปะลอต้นเนี้ย เมื่อ เมื่อไม่นานมาเนี้ยคุณสตังแห่งรายการภัตตาคารบ้านทุ่งอ่ะ ก็เคยมาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับ เรื่อง การ ทำอาหารจากขนุนสำปะลอวันนั้นก็มีแกงไตปลากับทำลูกชุบนะครับ ลองไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ตอนขนุนสำปะลอของรายการภัตตาคารบ้านทุ่ง นะครับ พอดีวันนี้เขาหล่นมาสองลูก ครูโยก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง เพราะว่าครูโยเคยทำคลิปหนึ่งไปแล้ว เกี่ยวกับขนุนสำปะลอ ก็นานเหมือนกันเกือบน่าจะเกือบสองปีแล้วแหละ อืม ตอนนั้นที่ผ่าให้ดูอ่ะจะเป็นขนุนสำปะลออ่อน นะครับ คราวนี้เขาแก่เนี่ยหล่นมาสองลูกอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนั้นก็บอกไปเยอะเหมือนกันว่าขนุนสำปะลอเนี่ยใบเขาจะเหมือนสาเก ลูกเขาจะเหมือนกับ เหมือนกับขนุนบวกสาเก เพราะว่าหนามเขาจะยาว ถ้าสาเกจะไม่มีหนาม เขาเลยเรียกขนุนสำปะลอ ขนุนสำปะลอเนี่ย ถ้าเรามาดูเนื้อข้างในของเขาเนี่ย เนื้อของเขาจะกินไม่ได้นะครับ เนื้อข้างในเนี่ยจะกินไม่ได้ ถ้าบีบมันเนี่ยจะกินไม่ได้ ถ้าลองกินเลย เหมือนกับมันไม่มีรสชาติอ่ะ มันมันกินไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าเม็ดข้างในเขาเนี่ย ให้ดูเม็ดชัดๆเลยก็ได้ เม็ดเม็ด ติดปากเลย เม็ดของเขาเนี่ย เม็ดของเขาจะเหมือนเกาลัดมากเลยนะครับ นี่ อันนี้แซงเขาเขาสุกหล่นลงมาเม็ดก็เลยจะจะงอก เนี่ยเม็ดของเขาจะเป็นอย่างเงี้ย อืม เม็ดขนุนสำปะลออันนี้เริ่มจะงอกแล้ว อืม ที่คนเขาชาวบ้านสมัยโบราณเลยเนี่ยเขาจะเอาเม็ดเนี่ย เอาไปคั่ว แบบเกาลัด ก็จะกินก็อร่อยจะออกมันๆแต่จะมีกลิ่น กลิ่นเฉพาะของเขาอ่ะอาจจะมี กลิ่นเหม็นเขียวๆนิดๆแต่ก็อร่อยนะครับผม หลายๆคนคนโบราณอาจจะกินเป็นของของของว่างของของกินเล่นนะครับ ลูกหนึ่งก็มี นั่งลงดูข้างล่างกันก็ได้นะครับ ที่จริงลูกหนึ่งอ่ะเขาก็มีเม็ดเยอะเหมือนกัน ถ้ามาดูเนี่ยแต่ละ สักยี่สิบสามสิบเม็ดก็คือเม็ดทั้ง ที่จริงเนี่ยดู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 เนี่ยมันจะเป็นอย่างจุดๆพวกนี้คือเม็ดของเขาทั้งนั้นเลย เนื้อตรงนี้กินไม่ได้เลย กินได้แต่เม็ดนะครับ ที่เขาเรียกเกาลัดเมืองไทยเนี่ย เพราะว่าลักษณะ เมล็ดของเขาเม็ดของเขาเนี่ยก็เหมือนกับเกาลัด แต่นี่เริ่มจะงอกหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาสุกบนต้นเขาสุกแล้วเขาหล่นลงมาแต่ถ้าเรารู้ว่าเขาสุกแล้วเราเก็บลงมาก็จะไม่เป็นงอกอย่างนี้ก็จะ อร่อยอันนี้เริ่มต้นเม็ดนี่เริ่มมีรากแล้วเนี่ย ไม่รู้ตกมากี่วันแล้ว <laughs> นะครับผม ลูกหนึ่งก็น่าจะถึงสามสิบเม็ดได้เลยยี่สิบกว่าเม็ดอ่ะน่าจะได้ยี่สิบสามสิบเม็ดเนี่ย แต่ละลูกละลูก นะครับเพราะว่าคลิปคลิปเก่าอ่ะไม่ได้แกะเมล็ดให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็เลยจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็นเมล็ดของเขาที่แกะออกจาก จากจากเนื้อแล้วอันนี้เป็นเมล็ดที่อยู่ในเนื้อ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย อันเนี้ย อันนี้เป็นเกสรตัวผู้ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะยาวๆเนี่ย เมื่อตอนนั้นรายการของคุณสตางค์เขาบอกว่า ใช้จุดเป็นยากันยุงได้นะครับเอาไปตากให้แห้งแล้วก็มาจุดเป็นยากันยุง อืมหลังจากที่รายการออกไปแล้วเนี่ย ครูโยก็เลยตอนแรกครูโยไม่รู้ พอเห็นว่าเขามีเคยเอาไปทดลองจุดเป็นยากันยุงสำหรับนั่งหน้าบ้านที่มียุงเยอะๆเนี่ย ได้ผลมากเลยนะครับอันนี้ครูโยก็ มาถ่ายคลิปเนี่ยในสวนยุงเยอะ ครูโยก็จะจุดไว้ <laughs> เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม ไม่งั้นยุงกัดเยอะแยะไปหมดแล้วนี่ช่วยได้จริงๆเลยนะครับทดลองมาแล้ว นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนได้ดีมาตลอดขอบพระคุณมากครับ นี่เป็นเม็ดอันนี้จะเป็น